สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันที่ช่อง Lucky Home Samrong TV เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันที่โซนกล้องนะคะ ลูกค้า ในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง นี้นะคะ ทางโซนกล้องของเรานะคะ ก็ได้เปิดขายสินค้าล็อตใหม่นะคะ เดี๋ยวจะพาลูกค้าเข้าไปชมสินค้าด้านในนะคะ มาเลยค่ะ สำหรับราคากล้องนะคะ ราคาเต็มเริ่มต้นที่ สองพัน ราคาเลนราคาเต็มก็เริ่มต้นที่ สองพัน นะคะ กล้องที่ร้านนะคะจะเป็นกล้องฟิล์มนะคะ ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้า สินค้าทุกชิ้นนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะซื้อนะคะ ลูกค้าต้องเป็นคนเช็คสินค้าด้วยตัวเองนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ กล้องที่ถืออยู่นะคะสองตัวเลยตัวนี้นะคะ ตัวละ สองพัน บาทนะคะ สินค้าทุกชิ้นนะคะ ลูกค้าก่อนที่จะซื้อนะคะ ต้องเช็คเองนะคะ ร้านของเรานะคะ เหมาะสำหรับลูกค้านะคะ ที่มีความรู้พื้นฐานเรื่องกล้องฟิล์มอยู่แล้วนะคะ กล้องตัวที่ถืออยู่นะคะสองตัวนี้นะคะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ วันแรกนะคะ เราจะไม่ลดราคานะคะ ถ้าเป็นวันเปิดขายสินค้าล็อตใหม่นะคะ จะคิดราคาเต็มเลยนะคะ ในตะกร้าแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเลนส์แล้วก็พวกอุปกรณ์อ c เซสซอรี่ต่างๆนะคะ ถ้าเป็นเลนส์นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ สองพัน ตัวที่ถืออยู่ตัวนี้ก็ สองพัน บาทสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเลนส์ลูกค้าสามารถนำกล้องของลูกค้าเข้ามาลองเลนส์ได้นะคะ แต่ลูกค้าต้องแจ้งพนักงานให้ทราบทุกครั้งนะคะ เวลาลูกค้านำกล้องของลูกค้าเข้ามา หรือนำอุปกรณ์หรือนำเลนส์เข้ามานะคะ ต้องแจ้งให้ทราบนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแฟลชนะคะ ถ้าเป็นแฟลชนะคะ ก็จะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่ หนึ่งร้อย บาท ไซส์นี้ สี่ร้อย บาทนะคะ แล้วก็จะมีฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์ก็จะมีราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทเหมือนกันนะคะ ก็จะอยู่ตามตะกร้าแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นฝานะคะ ลูกค้า ฝาก็จะมีราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทนะคะ เคสก็เริ่มต้นที่ สี่สิบ นะคะ แต่ถ้าเป็นเคสกล้อง twin lens แบบนี้นะคะ อันนี้ หนึ่งร้อย บาทนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นหนังแท้เลยนะ กระเป๋าใส่กล้องใส่เลนส์แบบนี้นะคะ ลูกค้า อันนี้ก็จะมีราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ อันนี้ สี่ร้อย บาทนะคะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นชั้นไว้ขาตั้งกล้องนะคะ ลูกค้า ขาตั้งกล้องนะคะ ก็จะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่ สี่ร้อย ไซส์นี้เลย สี่ร้อย บาท แบบนี้นะคะ body ไม่มีเลนส์ก็มีนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะที่ สองพันเก้าร้อย นะคะ ด้านบนก็จะเป็นกล้องนะคะที่มีกล่อง ก็จะมีกล้องดิจิตอลรุ่นเก่าแบบนี้นะคะ ก็จะมีสินค้าอยู่ในนี้นะคะ ลูกค้า แบบนี้นะ กล่องแบบนี้นะคะ ที่ร้านของเราจะเรียกว่ากล่องเหล็กนะคะ แบบนี้ก็มีขายนะคะ ก็จะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่ สี่ร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นไซส์นี้นะคะ ขาย หนึ่งพัน บาทนะคะ สินค้าล็อตใหม่รอบนี้นะคะ เติมแน่นทั้งสองฝั่งนะคะ จนล้นออกมาข้างนอกแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้องนะคะ แล้วก็เลนส์แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะพาลูกค้าไปชมสินค้าด้านนี้กันค่ะ มาค่ะ สินค้าที่อยู่บนชั้นแบบนี้นะคะ กับอยู่ในตะกร้านะคะ คือสภาพการใช้งานเหมือนกันนะคะ ลูกค้าเราไม่ได้แยกนะคะ ว่าตัวที่บนชั้นใช้ได้ตัวที่อยู่ในตะกร้าใช้ไม่ได้นะคะ ก็คือใช้ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าต้องเช็คเองนะคะ ลูกค้า ต่อมานะคะก็จะเป็นกระบอกใส่เลนนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่ สี่สิบ แล้วก็อยู่บนตะกร้าก็จะเป็น กล้องนะคะอันนี้จะเป็นกล้องวิดีโอปะกล้องวิดีโอรุ่นเก่านะคะ แบบนี้นะ แล้วก็จะมีของจุกจิกนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆนะคะ อยู่ในตะกร้าแบบนี้เลย ด้านนี้นะคะก็จะเป็นแฟลตนะคะ ถ้าเป็นแฟลตแบบนี้นะคะ ขายอันละ สี่ร้อย บาท แต่ก็จะมีราคาถูกเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อย นั่นแหละ แต่แล้วก็จะมีสายลั่นชัตเตอร์แบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้เส้นละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ นี่นะ ก็จะมีทั้งงานกล่องแล้วก็งานไม่กล่องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซองใส่ฟิลเตอร์นะคะ อันนี้นะคะทางร้านจะคิดอันละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะ นี่นะคะ ก็จะ อันนี้ก็จะมีอะไรเอ่ย จะเป็น อะไรนะ ตัวส่อง ช่องมองอ่ะ อันนี้นะคะ ขาย สามร้อย บาท อันนี้ของมามิยานะคะ สินค้านะคะ ถ้าลูกค้าได้มาที่ร้านเรานะคะ อาจจะดูวันเดียวไม่หมดนะคะ เพราะว่าเรามีสินค้าเยอะมากๆนะคะ ใครสายกล้องฟิล์มนะคะ ห้ามพลาดที่นี่นะคะ แล้วเจอกันค่ะ ร้านนะคะก็จะเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้านะคะ ปิด หกโมงเย็น ร้านจะมีวันหยุดหนึ่งวันนะคะ จะหยุดทุกๆวันจันทร์ค่ะ กล้องที่ร้านนะคะจะเป็นกล้องฟิล์มนะคะ ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ รอบนี้นะคะ เรามีสินค้าเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหรือว่าเลนส์นะคะ เติมแบบแน่น ๆ เลยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบกล้องฟิล์มนะคะ ก็สามารถมาเลือกมาชมกันได้นะคะ ร้านนะคะจะอยู่ที่ถนนรางรถไฟสายเก่านะคะ เส้นหลังอิมพีเรียลสำโรงนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ